ไปเดินเล่นตลาดยังเนี่ย ไปตลาดยังอ่ะ ไปให้ชาวบ้านเขาฟัดมั่งเด็กตลาดเนาะ ไอ้ลูกตลาดอ่ะไอ้ลูกตลาด
มองปู่ มันมองปู่เห็นไหมเนี่ย
งัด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  เอาไป
อืม
อ่ะจับ
เออ
ปล่อย
ปู่ไม่ประคอง
ฮ่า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 เลยเหรอปกเลยเหรอปกเลยโอ้ยลุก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 
มาทางนี้อีก
เออ เออ โอ้ยนั่งให้มันดีๆสิคนน่ะโอ้ยนั่งหลังงอเลยลูกเหรอ
ไอ้ปู่ก็เก่งหลานก็เก่งเลยทีนี้ ปู่ก็มองหน้าเลิกลักเลิกลัก
ปล่อยไว้งั้นแล้วล่ะเดี๋ยวมันก็ร้องอ่ะเดี๋ยวมันก็ร้องอ่ะลูกเหรอ
ชอบ ดูเบะ ทำหน้า
เดี๋ยวมันก็ร้องอ่ะลูกเหรอเดี๋ยวมันก็ร้องเนาะ จะไอ้เดี๋ยวมันก็ร้องเหรอเดี๋ยวมันก็ร้องนะลูกนะเดี๋ยวมันก็ร้องนะ
ขี้อะเพชร
มันเบ่งขี้ปะเนี่ย
ไม่หรอก แต่มันเบ่งกันหน้ามันจะแดงขี้แตกขี้แตนเลย
แม่เอามันนอนเนี่ย
ขี้แตกขี้แตนเลยลูกเหรอขี้แตกขี้แตนเออ ขี้แตกเอ้ย เออขี้แตกขี้แตนเลยเหรอลูก
แม่เอามันนอนดี
ขี้แตกขี้แตนเลยเหรอ เออ ขี้แตกขี้แตนเออไอ้หนูขี้แตกขี้แตนเหรอลูกเออ เออเออเออ เออขี้ป่ะ ขี้ป่ะล่ะ ไม่ขี้เนาะ อ่ะคุยกัน คุยกันเข้าไป
ๆระวังหล่น
คุยกันเข้าไป คุยกันเข้าไป
อยู่เฉย
โอ้
มันไม่อยู่
ยมันไม่อยู่
นอนเอามันไม่อยู่
มันโอ้ยมันไม่อยู่
มันจะนั่ง
เออมันจะนั่งอย่างเดียวเลยมันจะนั่งอย่างเดียวเลยลูกเหรอจะนั่งอย่างเดียวเลย
มันจะนั่ง
จะนั่งอย่างเดียวเลยเออ
เจอ เพชรมันหลับไม่ไหว ออกมาแค่ออกไปชวนไปนั่งโต้กันยันเช้า